ผมหมอเสรีนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของ เลือดผิดปกติจากในโพรงมดลูกนะฮะก็พอดีมีคำถามมาด้วยนะมีคำถามมาด้วยเขาบอกว่าเขากินยาลดน้ำหนัก แล้วก็มีเลือดออกจากช่องคลอดเนี่ยเป็นอะไรไหมนะฮะยาลดน้ำหนักส่วนใหญ่ก็เป็นยา กดประสาทสมัยก่อนก็ยาบ้านี่แหละกดประสาทได้ดีนะก็ทำให้เราไม่หิวอะไรเงี้ย แต่ยาลดน้ำหนักปัจจุบันก็ มีการผลิตขึ้นมาดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่เราต้องไปดูว่าเขาได้รับการ approve หรือว่าแบบว่าการันตีโดยพวก FDA ของฝรั่งหรือเปล่าหรือกลต อย.ฝรั่งหรือเปล่าอาหารและยา ถ้าเป็นของอเมริกาเนี่ยถ้าเขารับรองเนี่ย เราก็กินได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่เราไป ซื้อเอาตามที่เขาโฆษณาอะไรมันก็เป็นผมว่าออกกำลังกายดีกว่า นะออกกำลังกายแล้วก็ weight training เราไปดูสิรายการอะไรอะไรคนแปลงร่างอะไรเงี้ย หนัก100 กว่ากิโลอ่ะยังไม่ต้องใช้วิธีนั้นเลยนะยังไม่ต้องกินเลย เพราะกินเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิด yoyo effect แต่มันจะเกี่ยวพันกับเรื่องของ เลือดผิดปกติไหมส่วนใหญ่ไม่เกี่ยว นะนอกจากฮอร์โมนนะที่มีฮอร์โมนเกี่ยวกับพวกเอสโตรเจน พวกกวาวเครือพวกอะไรพวกนี้นะ แต่เราส่วนใหญ่เราไม่รู้ว่าเขาใช้สูตรอะไรบ้าง แต่ถ้าไปเอายา ของที่อเมริการรับรองเนี่ยมันจะมีตัวมันโดยเฉพาะนะไม่ค่อยได้ประโยชน์ตอนนี้เรามาพูดถึงเคสครั้งก่อนก็พูดครั้งหนึ่งก็คือคนไข้ที่ตกเลือดนะฮะแล้วก็ดูถ้าสาวไปเข้าไปข้างในมันเป็นโพรงแสดงว่าเลือดออกจนโพรงเลยโพรงมดลูกมันป่องขึ้นมาเกือบ3 เซนเราก็เลยใช้ตัวดูดเพราะปากมดลูกเปิดเราก็ใช้ตัวดูดเซลล์เข้าไป ใช่ไหมฮะแล้วก็ดูดเอาเซลล์ไป นะโดยทำเป็นสุญญากาศเป็นหลอดกาแฟ ใส่เข้าไปในปากมดลูกเข้าไปแล้วก็ ทำเป็นสุญญากาศมันก็ดูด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 เราก็ไปส่งตรวจปรากฏว่าออกมาเป็น late proliferative ก็คือเป็นระยะแรกแต่ว่าเป็นระยะแรกใกล้ๆไข่ตกนะฮะเยื่อบุมดลูกมันเปลี่ยนสภาพไปอาจจะมีบางส่วนที่เปลี่ยนสภาพไปเป็น ระยะที่2ก็ได้นะฮะ คนไข้ตกเลือดผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่เราก็ดูดไปส่งตรวจเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะแล้วเดี๋ยวเราใช้ฮอร์โมน มารักษานะแต่คนไข้อายุ36 ปีก็ต้องให้ความสนใจนิดหนึ่งเกินกว่า35เพราะมีโอกาสเกิดมะเร็งของในโพรงมดลูกด้วยนะฮะยิ่งถ้าเกิน40 ปียิ่งต้องระวังคนนี้วันนี้เนี่ยมาติดตามปรากฏว่าในโพรงมดลูกเนี่ยมันเรียบละ ถัดออกมาใกล้ๆปากมดลูกเนี่ยมันมีชิ้นเนื้อ อยู่นะเป็นก้อนประมาณสัก 1.7 เซนคูณด้วยประมาณสัก 1.5 เซนอะไรประมาณนี้ก็บอกคนไข้ว่าไอ้ชิ้นเนื้อตัวนี้มันปกติร่างกายเราจะบีบตัวแล้วก็ดันมันออกไป มันอาจจะเป็นเยื่อบุมดลูกธรรมดาที่มันหนาตัวขึ้นมา หรือว่ามันยังไงก็แล้วแต่ก็ถ้าเกิดอีกอาทิตย์หนึ่ง มันไม่หลุดเนี่ยก็ต้องขูดมดลูกอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ stop bleeding เพราะว่าคนไข้ยังเลือดไม่หยุดนะตอนนี้เราก็ถามว่าเขามีประกันสังคมไหมเพราะว่าประกันสังคมเนี่ยไอ้เลือดออกผิดปกติแบบเนี้ย แล้วก็มีชิ้นเนื้อแบบเนี้ยเวลาขูดเนี่ย ก็จะฟรีใช่ไหม คนไข้เนี่ยเมื่อที่ตอนที่ตกเลือดผมให้ยาแก้อักเสบไป 14 วันคนไข้กิน 7 วันแล้วเราก็บอกไม่เป็นไรละ ดูท่าทางไม่น่ามีอะไร เก็บยาแก้อักเสบไว้7 วันเพราะถ้าเกิดว่าเราไปขูดมดลูกใน โรงพยาบาลประกันสังคมส่วนใหญ่ไม่ได้ยาแก้อักเสบ เพราะว่าโรงพยาบาลพวกนี้เขาต้องประหยัดนะเพราะว่าเขาได้เงินจาก พวกที่มาประกันตนน้อยๆนะฮะในโรงพยาบาลเอกชนเขาลงทุนเยอะ ถ้าคนแข็งแรงไม่เป็นไรแต่ถ้าคนไม่แข็งแรงหรือร่างกายเราอ่อนแอเนี่ยบางทีติดเชื้อที่ท่อนำไข่ ไอ้ตัวมดลูกไม่เป็นไรเพราะว่าตัวมดลูกเนี่ยมันอยู่ในสภาวะ ตั้งตรงใช่ไหมมันก็จะไหลลงไป แต่ท่อนำไข่มันมี ascending infection มีเชื้อโรคที่มันขึ้นไป มันก็จะไป ทำให้ท่อนำไข่เนี่ยมีการอักเสบสุดท้ายก็ขรุขระ เวลาตั้งครรภ์จะเป็นท้องนอกมดลูก หรือว่าจะเป็นท่อนำไข่ตันไปเลยก็คือไม่ท้อง ทีนี้ก็ให้เก็บยาบอกว่ายาที่เราเก็บไว้เลย7 วันเนี่ยไปกิน หลังขูดมดลูกนะฮะ แล้วไปขูดที่ โรงพยาบาลประกันสังคมจะไม่เสียตังค์แต่ว่าถ้าเกิดขูดโรงพยาบาลแล้วแบบเอกชนแบบดีๆค่าเปิดห้องคุณขูดมดลูกทีคุณกระอักเลือดอะนะก็เลยแบบ แนะนำบอกว่า ไปที่มีประกันสังคมดีกว่า